vivo X Fold ห้า มือถือจอพับนะครับที่เน้นความทนทาน ตอนนี้นะครับสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ที่เปิดตัวพร้อมจุดเด่นหลายด้านเลย ด้านความทนทานเป็นหลักนะครับ โดยตอนนี้ผ่านรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นหลายระดับแล้วนะครับ แล้วก็สามารถทำงานในสภาพอากาศที่หนาวจัดถึงลบยี่สิบองศาเลย และนอกจากนี้นะครับความทนทานเนี่ยยังมาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจอีกหลายด้านเลยนะครับ เช่นกล้องหลังเนี่ยสามตัวร่วมพัฒนากับ Zeiss ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลทุกตัวเลยครับ ส่วนทางด้านแบตเตอรี่เนี่ยให้มาขนาดใหญ่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลย พร้อมรองรับชาร์จไว และสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ Apple ได้อย่างราบรื่นครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง หน้าจอเป็นแบบ AMOLED แอล ที พี โอ แปด ที ขนาด แปดจุดศูนย์สาม นิ้ว อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ มาพร้อมความสว่างหน้าจอสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย nit เลย ส่วนจอด้านนอกเป็น AMOLED เหมือนกัน แอล ที พี โอ แปด ที ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ตัวนี้อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และความสว่างสูงสุด สี่พันห้าร้อย nit เช่นกัน และยังมาพร้อมกับชิปประมวลผลเป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ให้แรมมา สอง ขนาดมี สิบสอง จิกกับ สิบหก จิกเลยครับ รวมไปถึงรอมเนี่ยมี สองร้อยห้าสิบหก จิก ห้าร้อยสิบสอง จิก และหนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลังจัดมาให้เต็มๆเลย สาม ตัว เลนส์หลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี โอ เอส กันสั่น เลนส์ที่สอง Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ที่สามเป็นเลนส์ telephoto ปาริทันนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถรองรับแบบซูม optical zoom สาม เอ็กซ์ และซูมดิจิทัลซูมได้ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เลย ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้จัดมาให้ ยี่สิบ ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย สี่สิบ วัตต์ครับ ในส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยเห็นว่ารองรับ ห้าจี เป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับ บลูทูธ ห้าจุดสี่ มี เอ็น เอฟ ซี เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ครับ และแน่นอนว่าตัวนี้ทนทานรองรับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เก้า Plus และ ไอ พี ห้า เอ็กซ์ ทนอุณหภูมิได้ลบยี่สิบ องศาเลยครับ มาดูในส่วนความบางกันบ้าง ตัวนี้เมื่อพับนะจะอยู่ที่ เก้าจุดสอง มิลลิเมตร เป็นสีไทเทเนียมนะ และตัวสีขาวและสีเขียวเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรครับ และเมื่อกางออกนะครับ สีไทเทเนียมจะอยู่ที่ สี่จุดสาม มิลลิเมตร และสีขาวและสีเขียวนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยไทเทเนียมอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด กรัม และสีขาวและสีเขียวเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก กรัมครับ มาดูในส่วนราคาบ้างดีกว่านะครับ ตัวแรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท และตัวแรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก อยู่ประมาณ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท และตัวแรม สิบหก รอม ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท และสุดท้ายนี้นะครับก็คือแรม สิบหก รอม หนึ่ง เทราไบต์อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทครับ ถ้าเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยอาจจะมีบวกลบราคานิดหน่อยนะครับ